สวย
เฮ้ยมี มีสองตี้นะ โอ้ยเต็มเลยวิ่งกันอะ
หมดไปสามตัว
จ่าข้างหน้ามึงอะยิงมันดิ เออ
Watch out!
โอมใต้บ้านโอม
หมดปะ
ใช่ใช่
ใต้บ้านโอมตัวนั้น
มีมีใต้โอมใต้โอม
จ่าใต้มึงมี
ผมเนี่ย
ชั้นสองชั้นสอง ระเบียง ห้องเล็กห้องเล็กโอมห้องเล็ก
ห้องเล็กห้องเบิดไปแล้วพี่พี่รอนับ ตายแล้ว
น็อกน็อก
อะไรวะโดดลงอ่ะ สาเบิดยัดใส่มัน
เห็นไหมถ้าคุณจังหวะเมื่อกี้ถ้าเราเปิด เอ พี พี วิ่งเข้าไปชาร์จนะครับผม
จังหวะดีกว่า
จังหวะในการยิงแล้วก็ขึ้น scope มันนิ่งกว่า ถ้าคุณยิง ที พี พี อย่างเงี้ยจังหวะยิง จังหวะยิงแบบ hip fire
จังหวะขึ้นตะโขบช้า
คือมันจะส่ายมันจะส่ายฮะ
ใครยิงใครอะ คนหรือบอทอาจารย์
แต่ถ้า เอ พี พี เข้าไปอย่างเงี้ยจังหวะยิงจะง่ายกว่า คือจังหวะการเล็งยิงมันง่ายกว่าเพราะฉะนั้นตุ่ม ที พี พี เอ พี พี มันมีประโยชน์มากฮะ
อ่า
เพียงแต่ต้องเลือกใช้ถูกสถานการณ์
มีปะ
หนึ่งตีสองน่าจะสองตี
มีมีมี
ตีแยกตัวตีแยก
เขาเล่นตรงไหนอะ
กลาง
ไอ้เหี้ยตรงนี้มีว่ะ
มาแล้ว
ชิบหายแล้วอยู่กับพี่เลยว่ะ มีตี้หนึ่งว่ะ สองตัว
เดี๋ยวผมยัดลง
สามชั้นล้ม
Enemies ahead!
บ้านแดงบ้านแดง
Enemies ahead!
พี่เอาสามชั้นล้มนะ
พี่ยัดได้ปะพี่ยัดได้ปะ
ยัดเข้าหัวแล้ว
Enemies ahead! Watch out!
ไปแล้วเหรอ
ดอย
ชั้นหนึ่งเหรอ
ไม่รู้ไม่รู้ โดดแล้ว
โอ้ยกระสุนแล้ว เหลือยี่สิบนัดนะ
รอรอรอโอมไปไปรวมเลยเหรอ
ไปบ้านนี้แล้วโอม
Watch out!
บ้านบ้านบ้านฝั่งตรงข้ามละ
เชี่ย ไปไหนอยู่ต่อ
จ่าอยู่ไหนจ่าอยู่ไหนมาช่วยทางโอมหน่อยตรงสามชั้นมียัด
โอมลง โอม
สามชั้นล่วงปะข้างบ้านสามชั้น
พวกนี้จะบอด เขาวิ่งหนีไป
มีสองตัวนะ
Watch out!
เชี่ย
เจ็บหมดแล้ว
หลัง
แต่วิ่ง
หลังบ้านนี่สอง ตัว
Enemies ahead! Enemies ahead!
ย้ายข้ามไปเลย นี่คนหรือบอทวะวิ่งอย่างเงี้ย
สองสองตัวสองตัวบ้านนี้ตัว
เจ็ดนะ คนเลยเป็นพวก
เหลือแต่ลูกซอง
มีตัวซ้าย
เด็กมีมีมีอีกตัวหนึ่ง
ตรงนี้ ยัดเพื่อนนะพี่ผมมีปืนสั้น
ตรงไหนบ้านนอกเหรอ
หมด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 
โอเค
โอเค
นี่ไม่ผลเหรอยิงเทียชุดอะ
บอทเอ๊ะ
ไม่ไม่บอดพี่ยิงชุดอย่างเงี้ย
หมดหมดหมด เฮ้ยมีมีคนมีคนอยู่
ผมบอกเลยมันไม่บอดดีอย่างเงี้ย
ไว้ เหลืออีกตัวหนึ่งนะเหลืออีกตัวหนึ่ง ตัวหนึ่งอยู่ชั้นเมื่อกี้ยิงน้อง
ดาดฟ้า
อยู่ข้างล่างข้างล่างล่างเต็ม
อยู่ห้องอะห้องห้องเดียว
ห้องล่างเหรอ
ไม่ไม่
ข้างนอกวะ
บนดาดฟ้าตัวนึง
ด้านบนอะ มันดาดฟ้ายิงผมแล้ว ใช่วะตัวดาดฟ้าวะ
ใช่โดดลงไปมีแค่สองตัวนี่ โอ้ยโอ้ยอันนี้คนนะ
ไอพี่เจอละ ข้างแพง
บอท
เข้าบ้านไปละ
มีเอาขวาขวา น็อกไปแล้วน็อกไปแล้วตรงนี้
ในบ้าน
ดูดไปก่อนไม่ต้องเล่น
ตัวน่ะ ไม่หมด
ไอ้เหี้ยหลอดหมดแล้วดิหมดแล้วหมดแล้ว
ยัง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 
ที่แต่หาปืนนะ เอ็ม สี่คูณหกไอเวนหรือว่า แต่ละโขบได้ยิงโดนได้ไงวะ แล้วปรับใจโลยังยังสูงไออย่างต่ำอะ เอ๊ะโอ้หกเหลี่ยมหกเหลี่ยม
ไอ้เหี้ยเอ้ย รถซ้ายมือนี่ไง ฮัลโหลรถข้างหน้า เอ้า เน็ตหลุด บ้าเอ้ย
ไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลยเว้ย ตายสิเป็นความผิดพลาด เป็นความผิดพลาดอย่างใหญ่หลวง
อ้าย ฮัลโหลกูยังอยู่ไหมเนี่ย
อยู่
อยู่ยังอยู่ยังอยู่
ฮัลโหล
รถ
ฮัลโหล
รถเป็นไร
เน็ตหลุด
รถเสียสตาร์ทไม่ติด
ไอ้เหี้ยกูถึงว่าเอ้ยทำไมรถเรานิ่งวะ
แล้ว แล้วหลุดถูกจังหวะด้วยนะเอ้าแล้วทำไมไอ้นี่มันมาชนต้นไม้อะ ฮัลโหล
รถเสียสตาร์ทไม่ติด
เกิดอะไร เกิดเกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้
ไม่ใช่ หลุดหลุดได้แบบหน้าตายมากเลยถ้าผมเด้งก็ตายหมดตี
ไอเราก็เฮ้ยทำไมไม่ขับไปวะ
โหแล้วพี่รถเสียสตาร์ทไม่ติด
ยังไม่มี first aid เลยวะ
ผมมีผมมี
ต้นต้นรถเป็นอะไรอ่ะ
พี่เราไปตรงนี้เถอะ
I got supplies.
ฮะ เน็ตพี่หลุดเมื่อกี้
เราไปอยู่ตรงนี้เถอะ
อันตรายมากเลย
ที่นี่มันอันตรายมากเลยเนาะ
เฮ้ยคนคนคนนอนอยู่หลังหินหลังหิน
Enemies ahead!
เห็นไหนเห็นเนี่ย เห็นไหนวะ
Enemies ahead!
แม่งมีหินทุกก้อนเลย
อะไรหินนั่นแหละหินใหญ่นั่น แหละ
Enemies ahead!
ไม่รู้คนหรืออะไรนะ
อ้าวแล้วเมื่อกี้ยังบอกมั่นใจว่าคนอยู่เลย
นี่แหละตรงเนี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ย
อ๋อใช่
หาเพื่อนดิพี่ เพื่อนอยู่บนแน่เลย
ยังยังรุด
พี่ไม่เอาล้มอยู่แล้วหาเพื่อนดิ
ยังรุดของกันอยู่ยังรุดของกันอีก
ไม่มียามี first aid
ไกลกว่านั้นเหรอ ไกลกว่านั้นก็ เปลี่ยนรถเถอะ
เฮ้ยเปลี่ยนรถเลยเปลี่ยนรถเปลี่ยนรถด่วน ด่วนมีรถอยู่ข้างบนโอ้
เยี่ยควันขึ้น เปลี่ยนรถเถอะ
รถบินได้
สีนี้ไม่ทำ
อ่านไง
Watch out!
ชนบ้านหรือว่ายังไงจะชนบ้านเอาว่าไง
ไอ้พี่ผมทำอยู่แล้ว
โอ้เก็บของเหรอ โอ้อยู่ในบ้าน
ในบ้านพี่
อยู่
สวย
มีสองตี้นะ
ตรงพี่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  แตะหน่อยแตะหน่อย โอ้ยโกงความตายไอ้
ไหนวะ
ขับไม่ทัน
สัส โอ้ยโกงความตายฮัลโหล
ผมโดดมาดึงพี่พี่รู้ไหม
พี่ลืมเปลี่ยนกระสุน
หมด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 ตี้หมดตี้
โอ้
อีกที่อะ
อีกตี้หมดแล้วอีกตี้ตายหมดแล้ว
ไอ้เหี้ย โกงความตายไอ้โอม
ไอ้เชี่ย
ไอ้เหี้ยยมบาลไม่ต้องการกลัว
ไม่รู้แต่รู้ผมพี่เหมียวรอด
พี่เป็นคนดีโอมนรกไม่ต้องการพี่อะโหล
มาก
พี่ไม่ได้ผมนะพี่พี่ก็แตกเหมือนกันแหละ
โอ้ถ้าเป็นจ่าเนี่ยกูตายไปแล้วจังหวะเมื่อกี้
ตอนแรกว่าจะยิงมันแหละพี่คนนี้มันก็ยิง
เฮ้ย
โดนลงบ้านเลย
ใช่เลย
ไอ้เหี้ยเราวิ่งจูงรถกับมันคือไม่ได้ปั๊มยาไอ้ไม่ไม่ได้ไม่ได้ขึ้นกระสุนใหม่
เนี่ยไปนะผมมา
แป๊บนึงขอยาสักอันสองอัน ผมคือชายผู้อยู่เหนือความตายครับทุกคน
นี่ไง
ใครเห็นก็ว่าตายฮะ
เอาจะจะลืมจ้า
นี่อุตส่าห์น้ำมันมาเนี่ย
ใครเห็นก็ว่าตาย ขอไปพีด้วยนะพี่ก็ทีพีก็จะแตกโคเตอร์วิ่งเลย
โอ้โหแล้วพี่วิ่งจุกรถกับมันไอ้เหี้ยแล้วพี่ไม่พี่เป็นไอ้เหี้ยไม่โหลดกระสุนวะ
แล้วพี่ไม่ออกอะพี่ระวัง
น่ามีคนจองก็
ซอมีพี่บ้านนี้
จอ
ฮะมีใช่ไหม
มี สองสาม
ตึกไหนตึกนี้เหรอ
ใช่ที่มาชั้นหนึ่งที่เข้ามาเมื่อกี้
เอาต้องเล่นแล้วต้องเล่นแล้วจังหวะนี้
เออเออ
เดี๋ยวพี่ระเบิดระเบิดพี่อย่าขึ้นไป
หลังตาย
ดึงจ่าไปพี่ไอ้ดึงจ่าไป
ชั้นหนึ่งเหรอ
โอ้ยมีชั้นดัดฟ้าโอมดัดฟ้า
เอา เดี๋ยวเดี๋ยว ผมไปสุดแป๊บ
โดนหน้าฟ้ายิง
อีกชั้นนึงเนี่ยไม่ถึงดัดฟ้านะชั้นสามเนี่ย
ไม่มีตัวล่างอ่ะ
โอ้ย
ตาย
หมดแล้วหมดแล้ว
หมดปะ
หมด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 
โอเคโอเค มีรถจอดว่ะ
เรามีรถอ่ะเราวนดูได้
มีรถจอดอะบ้านอะเอ้ยขวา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 ไม่เอาขวาเนินเนินที่เรา
ฮะ
mark อะ
Enemies ahead!
mark จะเล่นกันอะ
โอเคโอเค
โอมโอม ใส่ชุดหมอยอยู่
ผมไม่เห็นนะพี่ จ้าระวัง
หมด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 
พี่ไม่เห็นผมก็ไม่เห็น
เออผมไม่เห็นเหมือนกันพี่ไอเห็นได้ไงวะโปปะเนี่ย
นี่ไงเจอแล้ว สองตัวพี่
ออกเลยเหรอ
ตรงผมเนี่ย ใช่ใช่ขอบฝั่งเนี้ย
เนี่ยหลังหินนะ
หลังเห็นหลังเห็นหลังเห็น
เห็นปะสองตัวสองสองสองตัว
อุ้ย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 
ผมระวังด้านบนยิงมา
ต้นไม้เหรอ
ไม่ชัวร์แต่มีด้านบนนี่แหละนี่ไง
ไม่รู้ไม่รู้ไม่
รอรอรอ
หมอบอยู่หมอบอยู่หมอบอยู่
แน่ใจ
นั่นแหละรอตรงนั้น
เฮ้ยเราก็ต้องย้ายแล้วเนี่ยไม่ work แล้ว
ตายแล้วตายแล้ว
นี่อีกตัวดิ
ไม่รู้อะ
ยิงแต่ด้านล่าง ฝั่งนู้น
Watch out!
แต่คือน้ำมันน้ำมันหมดแล้ว
โอ้ยเหลือตัวเดียว
อันนี้ซ้ำอันนี้ซ้ำเฮ้ยอยู่นี่เจอแล้ว
เก็บเอดับมาทำไม
ไม่รู้
มีไหมไม่เห็นนะ
ไม่เห็นเหมือนกัน ลงมานี่เจ็บหรือสั้นนี่เครื่องมาก มีวอตหนึ่งตัวพี่
ตามัน
ผมจะจัดการมันเองจะจัดการมันเอง เรียบร้อยโรงเรียนค่า
ตายนะ เฮ้ยหลังมาสวยแล้ว หลังหลังหลังมา
พี่หลังวักกี้
มอไซค์มอไซค์
วักกี้วักกี้คันหนึ่งไอ้นั่นคันหนึ่ง
ล้ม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 
ทางหนูทางหนูมีพี่อย่าพึ่ง
ทางพี่อย่าโดนแล้ว ขวาขวาด้วย
พวกหนึ่งพี่
เหลือตรงสโมกหนึ่ง เหลือตรงสโมก
พี่เมียวอยู่ไหน
ตะเหมียวตะเหมียวเหลือตรงสโมกตัวเดียว
เจ๊ดึงไปเจ๊ดึงไปเดี๋ยวเล่นเอง
ดึงอยู่ดึงอยู่ดึงอยู่
ไม่ไม่ ตะเหมียวเข้าไม่ได้นะมันชุบกันอยู่ รูดได้รูดเลย
มันเห็นมันยืนออกดูน่ะมันโยกดูอยู่
เหมียวรูดได้รูดเลย ถ้ารูดได้รูดเลย วันนี้ มันขี่รถมาแล้ว
มันชาร์จนะมันชาร์จ
มันหลบหลังเนินตะเหมียว หลบหลังเนินนี้หลบหลังเนินนี้คนเดียวคนเดียว
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
เพื่อน
เพื่อนมันลุกแล้วเพื่อนมันลุกแล้ว อยู่ใกล้ๆกันเลยสองตัว อะไรเพื่อน
พี่เจ็บแล้วตัวเนี้ย ตัวนี้เจ็บแล้ว
สวย
หมดหมดหมด
เจ็บแล้ว
สวยสวย
หมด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 ละระวังที่อื่นระวังที่อื่นมีที่อื่นใช่ไหมเมื่อกี้
เออระวังที่อื่นนะ
หนูยิงไม่ได้เลยแม่งดีด
ที่อื่นป่ะ
สวยสวย
ไม่มีไม่มีเมื่อกี้เพื่อนยิง
ไปมาแล้วพี่
มาแล้วมาซ้ายซ้ายซ้ายมานะ ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว
รอรอให้เขาขึ้นหัวเนินมาก่อนพี่
เอายังเอายัง
สองคันนะสองคันนะพี่ไม่ใช่คันเดียวนะ
เอาข้างหลังอ่ะ
เอาคันหลังเอาคันหลัง โอ้ย
ไม่ยิงเลย ไม่อ้วนไม่ได้ยิงอะเลย ต้องตามมันนะ
นี่นี่นี่ด้านหน้าพี่เอ้ยด้านหน้าผม
Enemies ahead!
โอเค
Enemies ahead!
ตัวตัวเดียวเหลือตัวเดียว
อ่าอุ้มเลยเดี๋ยวตัวเดียวมาดิ
Enemies ahead!
หลังกระบะหลังกระบะนี้หลังกระบะนี้หน้าพี่
Enemies ahead!
นั่นแหละหลัง อ้าวเพื่อนเพื่อนไม่อยู่
ก็ระวังครับ
ไม่ได้ยิงใครเลยพี่ยิงใครไม่
พี่เหมียวอ่ะ
เอาเสนียมรอดอยู่เหรอ
อืม พี่
เสนียมตายแล้วเนี่ย
เกียร์เกาะสาม
ไอ้นี่พี่ มาละ
Watch out!